สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนเซมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า L4708 SP นะครับผม ดูสภาพรถสวยๆครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับผมพร้อมใช้งานเช็คให้นะครับเรียบร้อยครับ จะเป็น ด้านหลัง สวยๆครับแน่นๆเลยครับผม ด้านหลังครับ เป็น ตัวนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับผมคูโบต้า L4708 นะครับถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาคูโบต้า L4708 SP คันนี้นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ 0813655970 816055237 นะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับ <coughs> ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจในคูโบต้า L4708 คันนี้นะครับผมรถคันนี้มาในราคา 465,000 บาทนะครับผม 465,000 บาทพูดคุยราคาต่อรองได้ครับผมมีใบมีดเดินดินหน้าแล้วก็มีผานพวนหลังให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นอุปกรณ์เสริม สำหรับรถนะครับผมอ่ะช่างขับเลยครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆนะครับผม ได้ L708 SP นะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจคูโบต้า L4708 SP นะครับผม รถคันนี้มาในราคา 465,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะพูดคุยราคาต่อรองก็ได้ครับผมเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ